สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจอกันอีกครั้งครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวหหินนะครับผมทิปรวมคนคนรักเจามาห้าทิปรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่สิบนะครับผมขณะขณะนี้กำลังรอรอเพื่อนอีกคันนึงอยู่หลงทางอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับผมสักพักน่าจะมาแล้วจะได้รีบเดินทางกันต่อ,อยันนี้อย่าเอาคนไปนั่งจุ่มน้ำทะเลอยู่ ไม่ได้ไปเล่นน้ำทะเลมานานแล้วครับผมเดี๋ยวระหว่างทางจะแวะพักที่ไหนบ้างเดี๋ยวขอติดตามชมดูกันอีกทีนะครับ Got a lot of shit to say so i'ma do this every day i'll be writing things until i In my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on like my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy Don't think I'll get home safe So I'm taking six shots all straight to the face I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face And I wanna get lost and I'm seeking this place Don't know how to stop when I'm feeling this way So I'm taking six shots till I'm feeling okay I think I'm going crazy Don't think I'll get home safe So I'm taking six shots, all straight to the face I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose Grab juice, get goose, Tattoos, taboos, get screwed Loosen up, buttercup All those hate comments Will never make you feel enough We're all adequate graduates Hearts full of calluses But we know calculus Damn, ain't that fabulous Can't wait to apply all those mathematicus But we can't get a job that pays us enough, I'm about to pop up. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. Can undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost. I'm sick of this place, don't know how to stay i six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots. Are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face, and I wanna get lost. I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think ครับผมถึงแล้วครับวัดมหาธาตุวรวิหารเดี๋ยวเราจะแวะพักไหว้พระเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อไปหัวหินนะครับผม ใส่ตู้ทำบุญกันซึ่ย พาไปปิดทองพระในในวิหารกันต่อครับผม ของตัววิหารนะครับผมสวยสดงดงามเลยครับ อ่ะองถผอนเท้าด้วยครับผมจะพาเดินดูรอบๆตัวองค์ ผมก็จับกดตาเนี่ยไม่ไหวว่ะดูไม้กูเก้าสิบแล้วน่าจะได้เก้าห้าเกือบร้อยอะทริปขอบายปูอเลยโอ้โหสุดยอดทริปทำลายสถิติครับแต่ตอนนี้นอนก่อนครับได้เวลามื้อเที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อเดินทางต่อเสร็จก็เดี๋ยวกินข้าวต่ออีกนะครับผมห้ามหายกระบบก สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักแล้วครับโรงแรมชมวิวครับผมติดหาดหัวหินนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพ,เพื่อนไปดูห้องพักกันก่อนนะครับตามมาเลยถ้ามากลางคืนนี้ผมว่าน่าจะมีหลงนะครับเพราะโอ้โหค่อนข้างจะเหมือนเขาพงกดเลยนะครับ ไปถึงแล้วครับผมโหอาครับห้องหนึ่งสูทห้องมาแล้วครับ,รบไปดูห้องนอนผมก่อนดีกว่ามาวร้อนนะครับจะไปแอร์เย็นๆก็ไปนี่แดียเห็นแล้วหน้านอนจริงๆนี่วิวเร่องระเบียงครับผม อ๋อสี่้ข้างล่าโอ้ทูห้องน้ำนะครับแล้วมันห้องเท่าไหร่พี่สามพันเท่าไรเจะมีจะมีเสียงแทรกบ้างไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเพื่อนๆของผมเองครับผมอันนี้อีกห้องหนึ่งนะครับน่านอนจริงๆ<า>ครับบรรยากาศชั้นล่างก็ผม ถึงแล้วครับผมทุกคนวัดเขาตะเกียบครับโอหลังจากที่เมื่อกี้เราวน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 หลงทางหาทางเข้าไม่มเจอครับผมไม่ได้มาหลายปีครับอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับผมนี่ครับโฉมหน้าโฉมหน้าผู้ผู้นาทางมาวัดเขาตะเกียบครับตอนนี้ครับผมเป็นไงครับหลงไปกี่รอบครับเมื่อกี้ พี่แกยังหมดไม่มีอารมณ์พูดนะครับตอนนี้ยังงงๆอยู่ครับผมว่าเอ้ะตะกูมาเขาตะเกียบหรือกูมาอะไรกันแน่สวัสดีครับพี่มาฮัลโหลฮัลโหลผมไปกันต่อครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆท,ทุกคน ขึ้นไปบัไดวัดเขาตะเกียบกันนะครับผมจะต้องเดินผ่านยินโซโครกถ้าเดินไม่ดีหน้าก็จะคำลำนะครับอุ๊ยตามคลิป <c oughs> จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับผมพอดีงานยามาฮ่า รวมพลคนรักจะมาห้าคลิปท,ทำลายสถิตินะครับผมมันมีพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับแต่คนนี้ผมต้องเดินทางมาก่อนนะครับผมก็พอมีเวลาก็ได้มาเดินเที่ยวเล่นแล้วก็พาเพื่อนๆได้เยี่ยมชมอากาศนะบบรรยากาศนะครับของบริเวณชายหาดหัวหินนะครับผมแต่ในเวลานี้ก็น้ำมันขึ้นนะครับหาดเลยเหลือ ไม่ใหญ่มากเท่าที่ควรเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์พระใกล้ๆอีกทีไกัต่อครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณดูบริเวณด้านข้างสักเล็กน้อยครับ อันนี้ผมยังเดินขึ้นมาไม่สุดนะครับผมนะครับในขณะที่พละพักสมัครพักพวกผมกำลังลังเลนะครับว่าจะขึ้นบันไดไหมนะครับนะครับตัดผ้าไปดูครับบันไดจะประมาณนี้ครับผม ขึ้นดีไม่ขึ้นดีนอะขึ้นเลยไม่ขึ้นดีนาะเอาละครับก่อนที่เขากําลังปรึกษาหารือว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับผมพามาดูด้านข้างก่อนดีกว่าเพราะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองผมไม่ได้มาจริงๆหัวหินได้ตกนานสิบปีแล้วนะครับผมอะอะไรๆมันก็คงเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับนานๆจะได้มาเห็นทะเลทีหนึ่งมันสดชื่นมันโล่งจริงเลยครับ เสียงลมเสียงคลื่นนะครับผมหลังจากที่ถกเถียงการสรุปขึ้นครับผมก็ได้ขึ้นด้วยนะครับถ้าผมขึ้นคนเดียวเพื่อนก็จะบอกว่ามึงบ้าพลังหรือไงไอ้วัดนะครับผมผมจะไม่นับนะครับว่ามันกี่ขั้นนะครับถ้าถ้าจะนับก็ให้ฝากเพื่อนเมานับกันกันด้วยตัวเองดีกว่านะครับผมคิดว่านะครับนะครับลูกทีมผมยิ้มฟันเหลืองมาตะไครนะครับผม ตัดสลับมาดูกล้องหน้าบ้างาเริ่มหายใจทางเงือกแล้วตอนนี้พี่น้องไม่สูงเลยอีกูแก่วะเนี่ยอายทานเพื่อนผมแล้วครับพอเจอหน้าผมจากงจากที่เขาพักรอผมเขาก็รีบเดินหนีผม ไม่รอให้ผมพักมั่งเลยเดนขึ้นทยอ๋อเขาหาว่าผมเดินขึ้นทุกปีครับคนเรามันก็ตามไป้พี่คนเราก็ตามไปพี่ปีนี้เลขสีแล้วเฮ้ยก็ผมบอกพี่แล้วไงพี่พี่ไปวนรถอีกรอบนึงไงพี่ อาลครับไม่ต้องตกใจนะครับพอดีตอนแรกอ่ะผมกะว่าผมจะลดขึ้นมาแต่ไม่รู้คนนําทางมาเขาตัดสินใจไงเขาวนลนมาอีกทางหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นทางชายหาดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเซอร์เวยโดยรอบนะครับว่าเขามีอะไรกันบ้างอ่าล่ะครับเหมือนผมว่าจะเห็นว่ามีทางขึ้นไหวอรอบพุทธบาทเดี๋ยวจะพาไปต่อครับ มาไหว้ร้อยพระบาทปิดเหรอพี่ออโอ้เสร็จเลยเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเราไหว้ข้างนอกก็เหมือนเรามาถึงเหมือนกันอยู่ที่ใจครับอ่าครับผมพามาดูอีกฟากหนึ่งนะครับหลังจาก พาไปสก,กาละรอตนบบาทเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเป็นทางรถยนต์ที่ขึ้นมานะครับแต่ว่าเมื่อช่วงบ่ายผมไม่ได้ขึ้นมาทางนี้ใช,ใช่ไหมครัพี่อ๋อไม่ใช่ครับแต่ดูเหมือนกันมากเลย,ออยอเอาแล้วนะครับผมก็เดินเดินเดินมาเรื่อยๆนะครับเจอเจ้าถิ่นแล้วครับผมลิงครับลิงไม่ได้มีแค่ลบุรีครับ หัวหินก็มีลิงนะครับผมผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับตรงนี้ผมจะดูว่ามันข้างหน้ามีวิหารอยู่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าวัดเดียวกันหรือเปล่าใครบอกว่าเขาตะเกียบเล็กๆนะครับผมว่าไม่เล็กเลย ครับสุดแค่นี้แล้วครับผมก็คือบริเวณโดยรอบครับพร้อมกับเจ้าถิ่นนะครับมึงจะกัดกูนะโว้ย ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอนุสาวรีย์ราชพักกันแบบใกล้ๆนะครับผมได้ดูบรรยากาศความยิ่งใหญ่ใหญ่จริงๆครับใหญ่จนล้นเฟร,รมกล้องที่ที่ถ่ายเลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกด้านหนึ่งอ่าครับจากถนนใหญ่เข้ามานี่ผมว่าไม่ต่ากว่า500เมตรนะครับผมเพราะตอนนี้ผมก็ยังเดินไปไม่ถึงตัวอนุสาวรีย์นะครับ อยากจะเรียกว่าอนุสาวรีย์เจดมหาราศนะครับผมเพราะที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเจดมหาราศจริงๆ เพิ่งจะเสร็จกิจทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วลกลับมาถึงที่พักนะครับอันนี้ผมพามาชมวิวสระน้ําของโรงแรมชมวิวนะครับหัวหินนะครับผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะตื่นทันหรือเปล่านะครับาตื่นทันเนี่ผมคงจะมาเล่นน้ำสักหน่อยพรุ่งนี้ แล้วนะครับพอดีได้ที่นั่งพักแล้วหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับวันนี้ผมไปวัดเขาตะเกียรไปอุทยาราชพักนะครับ mm. ก็สนุกสนานกันตามพอสมควรนะครับผม mm. ก็พอมาถึงที่พักอันี้ก็ทานข้าวมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมขอจบการรีวิวของเย็นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักผ่อนเอาแรงนะครับ mm. เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะต้อง มีมิ팅แต่เช้านะครับมิ팅รวมคนคนรักยามาฮ่านะครับทำลายสถิติปีที่สิบนะครับผมโอเคครับผมเพราะถึงถ้าจะยังไงก็เดี๋ยวุังนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมลาตีสวัสันดีครับ